Come on let's go ใช่ For you นะผม mission ที่9นะผมเพื่อเธอคนเดียว ทุกคนคิดยังไงกับการที่แบบผมเพิ่งกลับมาจากเล่นบาสแล้วผมก็ไปอาบน้ำแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับตัวเองกำลังคอสเพย์เป็นซากุระงิแล้วก็มานั่งเล่นเกม Devil May Cry เดโลคิดไงวะเพื่อน What the hell เดี๋ยวไปหนึ่งนะ ปุ๊บ แต่ว่า ถ้าพูดถึงว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ จะเรียนจบแล้ว แล้วก็ฝึกงานก็ใกล้จะเสร็จแล้วถ้าฝึกงานเสร็จผมก็จะกลับมา stream ทุกวัน แล้วก็ ที่คิดไว้ก็คือ จะกลับมา stream บ่อยๆจะกลับมาคลิปทุกวันพุธกับวันเสาร์ นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับวิหาร ที่สูงเหลือเกินนะผม ไอเราก็นึกว่าเป็นมหาลัยหนึ่งที่ไหนวะผมจำไม่ได้แล้วผมลืมแต่มันชื่อว่า ABAC ผมนึกถึงมหาลัยที่พี่นายเขาไปเรียนนะผม เรานึกถึง ABAC ไปที่แรกนะครับผมเอาแล้วนี่ใครมารอวะเนี่ย เฮ้อ โอ้ ลิซาดอน วิว อ้าว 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 สวัสดี ใครน่ะ เจ็ดเค ฟันด้วยดาบเดียว อือหือ ยี่ เดี๋ยว อะไร โอ้โห เอาอะไร โดดจาน ชิบหายละเดี๋ยว อุ้ยหลบได้ไงวะ กูหลบได้ไงวะเนี่ยเก่งจัง โอ้แย่ละ ไฟปุ๊บโอ้แย่ละ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  แป๊บนึงนะแป๊บนึง กูลืมคีย์ กูลืมคีย์กูลืมคีย์ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปับปับปับ โอ้แย่ละ อุ้ยแย่จริงอันนี้แย่จริงแย่จริงแย่จริง อ้าวจับไม่ได้ จับไม่ได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ใช่บอสนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่บอส ไม่ใช่บอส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  จับหน่อยดิ suplex แม่งเลย Suplex ไปดิ suplex ไปดิ อ้าวชุดเกราะเหรอ ไอเราก็นึกว่า ไอเราก็นึกว่าอะไรไหมไอเราก็นึกว่าแบบ มีคนอยู่ข้างในลืมไปพวกแองเจโลมันเป็นนี่ดีกว่ามันเป็น ชุดเกราะหมดเลย ต่อไปเราก็จะทำการ จริงๆเราควรชาร์จพลังก่อน เราควรชาร์จดาบไอ้อันนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยขออนุญาต เอา ผมว่ามันเราจะต้องแบบเราต้องมานั่งอันนี้ต่อแน่ๆเลย โอเค ลืมไปว่าเกมนี้ยังแบบยังวิ่งเขาเรียกว่านะไอ้ภาคนี้เนโรยังวิ่งแล้วก็แบบชาร์จเบรไปด้วยไม่ได้ มันเลยแบบว่าเวลาทุกครั้งที่แบบเราบิด คันเร่งมอไซค์ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเราเดิน ในความเป็นจริงมันควรจะวิ่งได้แล้ว นั่นนะ โอ้ช่างแม่งเถอะไปดีกว่า โอเค ไงเพื่อน โอเคคาสินะทุกคน อิว ลากต้นไม้ คุณนึกว่าควายฟอสภาค5กดปุ่มขึ้นมา ไม่ได้สะพานติด เนโรมึงดื้อเนโรสะพานมันติดเว้ยมันทำไม่ได้ เอ๋ โอ้สวัสดีครับ ตกใจหมดใครครับเนี่ย อาจจะวอใช่ สวัสดีครับ อย่างแรกเลยนะ กูจะผ่านไปยังไงก่อน กูเดินผ่านไปอย่างนี้เลยได้ปะวะเชื่อมันดูเอ้ยทำไมมันง่ายอย่างวะ แค่นี้ กลัวไม่น่าง่ายแล้วล่ะ คีแชมเบอร์ กูว่าแล้วไม่มีอะไรง่ายเลยกูว่าแล้ว ปึ๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยว จาน กูบอกว่าจาน แปะ เฮีย จัดเลย เฮ้ยเดี๋ยว มีคนชัก ปาบ คลิกแป้งงี้ กูเห็นท่าเมื่อกี้นี่กูว่า super kick ปึ๊บ เฮ้ยมันมีตกเหวปะวะ มันมีตกเหวเลย อ้าวแล้วกูมีตกเหวด้วย แย่แล้วกู โอ้โห ปึ๊บ จานกูจะตายแล้วว่ะจาน ดึงได้ปะเฮ้ยดึงได้ อุ้ย แย่แล้ว แย่แล้วจาน ชิบหายแล้ว โห ขอให้รับรู้ไว้ว่าเกมเก่าเนี่ย control มันยากมันคือคูคีย์บอร์ดโอ้ ปั๊บ แปะ อีกกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยว อีกกี่ตัววะ จานกูแย่แล้วจาน กูแย่แล้วกูแย่แล้ว โอ้ยเดี๋ยว ถอย เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ย กูเลยจะเชื่อแล้วจาน อันนี้อะไรฮะ ผมต้องทำอะไรกับมัน อาคาซินเฉย อะไรวะ เหมือนเป็นกุญแจ แล้วก็เป็นนาฬิกาข้างใน มึงจะบอกนะมึงอย่าบอกนะว่า มันคืออีกแล้วอ่ะมันคือแบบเกมแบบแคปคอม ยังพี่ผมเพิ่งเริ่มเล่นใจเย็นดิ Process of the Magician of time Chrono Slicer เราสามารถใช้เพื่อที่จะ ใช้กับแท่น The Order of the Sword เพื่อที่จะให้เรานั้นเปิดประตูได้ แล้วก็จะทำให้หยุดเวลาชั่วคราวไม่ได้เรียกว่าหยุดเวลามันเหมือนแบบ ชะลอให้มันน้อยชะลอให้เวลา มันช้าลง ของเล่นเยอะดีของเล่นเยอะดีนะเราอะ โอเค เราไปขึ้นชั้นต่อไป The Gauntlet นะครับ ปรับปรับปรับ ปรับเขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ปรับ โอเคครับ มีลิฟต์ครับทุกคน ลิฟต์แล้วไงวะ อะไร อ๋อมัน ไอแท่นแบบนี้มันชอบเทศให้ผมฟัง โอเคครับไป ครับทุกคนเลย เราขึ้นลิฟต์กันเถอะ กูว่าไม่น่าใช่ลิฟต์ธรรมดาแน่ๆกูว่าแล้ว มันไม่ใช่ลิฟต์ธรรมดา สแลมดังปับ ปับปับ ปึ้ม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  โอเคฮะ โอเคขึ้นลิฟต์ไป แล้วก็ไงต่อ โอเค มันจะไม่จำให้ชีวิตกันง่ายเลยใช่ไหม โอ้ โอ้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่างแรกเลยคือต้องค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ฮะแน่ กูกลับมาทางเดิมปะวะ ฮะ ใช่ปะ ชิบหายละ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะผมว่าไม่น่าใช่ ไม่กูว่าแล้ว มันไม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคยทางอันนี้แค่ไม่แค่แบบ รีบเหมือนกันเฉย โอ้โอ้โอ้ อุ๊บ อุ๊บ เออ หมุนหมุนหมุน ไปไกล เฮ้ยมาได้ด้วยเหรอ ควงควงควงไปไกล ปึ๊บ ปึ๊บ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  ต่อย ต่อย ไปไป ไปไกลดิ ปึ๊บปึ๊บ ปับ ฟิว ถ้าไม่ว่า อ๋อไปไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยว กูลงไปก่อนได้ปะ เรา ลงไปไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรงั้นเรา ไปกลางนี้ก็ได้ เราแค่จะไปเที่ยวเฉยๆ โอเคเดี๋ยว เยี่ยมยอด ตอนนี้คือทุกแบบมันช้าลงไปหมด เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีผลกับอันนี้เลยเหรอมันมีผลแบบ ไอเขาเรียกว่าไงมีผลกับพวกมอนอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้ยแย่ละอันนี้แย่จริงกูจะตาย ปั๊บ ทุบทุบ โอเค ปึ๊บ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  ฉันว่า ฉันเองก็อยากลองคอร์สเนโรเวอร์ชันนี้ดูจัง แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว ดาบบูโรสแม่งทำยากเหมือนกันนะเว้ย แต่ก็อยากจะลองดูสักครั้งจัง อยากจะเป็นหนุ่มตะวันตก มี Devil Star ด้วยปะใช่ไหมละกูลืมหาช่างไม่มีพี่มันDevil May Cry มีแต่ขายทั้งภาค 5พี่ <laughs> เป็นไง ผมว่าเราควรซื้อ Visual Star Visual Star แล้วก็ Devil Star Devil Star ถ้าถามว่า Devil Star ไว้ทำอะไร Devil Star มันทำให้การชะลอของDevil Trigger มันจะลด โอกาสลด ช้าลงนะ มีอะไรต้องอัพอีกวะ ได้ไม่พออ่ะไปไหนนะ โอเคปะไปก็ไป โอเคอะ Agnus Room เอ้า เราวนกลับมาห้องเดิมเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเดิม มันคืออีกห้องนึง ฮะ อ้าว นั่นผู้สาวเรานี่หว่า
So,
เฮ้
you've come.
แกมาแล้วสินะ
What have you done to Kyrie?
แกทำอะไรกับคิริเอะน่ะ
Why don't you check?
ทำไมแกไม่ลองเช็ค
Find out.
รอบๆดูล่ะ
But don't expect me to be as easy on you as I was
แต่อย่าคิดว่าฉันจะง่ายๆกับแกนะเว้ย
last time.
เหมือนครั้งที่แล้วอีกนะ
If I have to kill you
ถ้าเกิดว่าฉันต้องฆ่าแกเพื่อช่วยคิริเอะก็
to save Kyrie, let's roll!
นั้นก็มาดี มันเหมือนกำลังจะบอกว่า รอบเนี้ย ไม่ง่ายๆนะไม่ใช่หมูด้วยเออเหี้ย บอสนี่หว่าถ้าเจอบอสไวจัง ว้าว เชียปีเตอร์เชียปีเตอร์ ปีเตอร์ปีเตอร์เออ อ๋อ โอเค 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 โอ้ แม่ อย่าคิดว่ากูไม่รู้ กูจะไม่ตายบ่อยๆเหมือนรอบที่แล้วอีก โอ้ เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ กูจะไม่ตายง่ายๆเหมือนรอบนี้ เหมือนรอบที่แล้ว โอ้แย่ละ โอ้แย่ละละ พูดมากเราอะ มึงพูดมากอะจังอะฮะ โอ้แย่ละ ปุ๊บ ไป อย่าคิดโอ้โดน โอ้ไม่ได้ take down ไม่ได้ take down ไม่ได้ ขอหน่อย โอ้เดี๋ยวละ ขอแน่ ปิ้ว ปะแปะ หมายอะไร เจ๋งเจ๋งเหรอ โดนแม่งดิสุเพกไปดิ เป็นแค่ปีเตอร์โดนมนุษย์เหยียบไปกี่รอบ มันก็เกิดใหม่ทุกรอบ อยู่ในห้องน้ำกูทุกรอบ เจอปีละครั้ง โอ้อะไรวะล่ะเชี่ยอะไรอ่ะโอ้โหแย่ละขอโทษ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 เรียมันบินแล้วมันบินแล้ว มันบินแล้ว โอ้ ใช่กูเป็นปีเตอร์ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรขี้โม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  ขี้โมขี้โมขี้โม โถ่ย ไอเวนี่ไอเวนี่ กูจะฆ่ามึง กูจะ ฆ่ามึง
Is that all you got?
มึงได้แค่นี้เหรอวะ
I think it's time to put you out of your misery.
ได้เวลาจัดการแกแล้วแหละ เอ๊ะ อ้าวอะไรวะเกิดอะไรขึ้น อีโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ชิ โอ้โอ้ ท่านฟาบาทเอ้าแอกนัสเหรอ พอได้แล้วแอกนัสไอ้ใครวะ ไปเตรียมตัวพิธีขั้นต่อไปเถอะได้ครับท่าน แซงทัดปะวะใช่ไหมมันชื่อแซงทัดปะวะฟาบาทอะ โอ้โอ้ เนอะ เอา มึงจะเอาผู้สาวกูไปไหน โยนแม่งไปดีอุ้ย ปล่อยเธอไปนะ ไม่คิริเอ เนโร เออ อ้าวได้สร้อยมาแทน โอ้ นายเองก็สืบทอดพลังสปาร์ด้าสินะ เอาโอ้ย โอ้ โอ้โห ได้แค่สร้อย แต่ไม่ได้ตัวเธอกลับมา โอ้ โอ้โหเชี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ย เชี่ย โห คนมีความรักก็แหละเข้าใจเข้าใจเพื่อน เชี่ย กูเข้าใจแหละเพื่อนคนมีความรัก มันอาการหนักอย่างนี้เพื่อนเราเข้าใจ โดนจับตัวไปก็ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ โถ โถโถเนโร เอา มันจะต่อยมันทำไมอ่ะ โอ้ มันก็ยังมีทางไปต่อแฮะ โอ้ อ้าวสะพานลง